ไปพูดคุยกับทางด้านคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ASIAPLUS จำกัด ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่เทิดศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีเตอร์ศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคำถามแรกเลยครับพี่เทิดศักดิ์หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมตลาดหุ้นช่วงบ่ายสามโมงมีแรงเทขายออกมา เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวอภัยโทษอะไรหรือเปล่าฮะ
จริงๆผมมองว่าไม่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะนะครับ แล้ว
อืม
อืม
ก็ถ้าดูมูดของตลาดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าภาพเนี่ยนะครับ เราเชื่อว่าน่าจะเคลื่อนไหวนะครับ อยู่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ บวกลบ สิบ จุดเนี่ยยังอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่นะครับทำไมคิดแบบนั้นนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเราไปดูเมื่อวานเนี่ยนะครับ แต่ท่านอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมลงตั้งค่อนข้างแรงนะครับแล้ว foreign net sell นะครับ
ครับ
แต่ผมมองว่าเป็นรายการลักษณะ one time นะครับ เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเวทน้ำหนักใหม่นะครับของ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราคิดว่า
อื ม
อืม
ไม่น่าจะมีผลต่อเนื่องนะครับ ทีนี้ไอ้ที่เราถูกเวทน้ำหนักลงเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของเวทตัว return นะครับของตัวตลาดนะครับเพราะว่าถ้าไปดูตลาดโลกเนี่ยมันบวกนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดเราลบนะครับ เพราะฉะนั้นโดยแกลบเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเกิดส่วนต่างในประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันน่าจะนำมาซึ่งการปรับเวทน้ำหนักนะครับโดยอัตโนมัติของเรานะครับ ทีนี้ถ้ามองเทรนด์ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็เห็นภาพว่าตลาดเราเนี่ยแนวโน้มดีขึ้นนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเทียบกับเทรนด์ตลาดโลกนะครับ ซึ่งมีการปรับฐานลงเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่ายังมีโอกาสนะครับว่าเราน่าจะเห็นการเวทน้ำหนักสูงขึ้นในรอบต่อไปนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะฉะนั้นที่ลงแรงๆเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ซึ่งเรามองว่าเป็น
อืม
one time นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับเราจะเห็นเรื่องของการที่มีการตอบสนองนะครับต่อแนวนโยบายที่อาจจะออกมาอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
pressure นะครับก็ไปอยู่ในกลุ่มพวกพลังงานนะครับ ซึ่งเราก็เห็นมีแรงขายทำกำไรออกมาไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มน้ำมันและกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น pressure นะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็อาจจะเห็นการสลับกลุ่มในการ take profit บ้างนะครับแต่ว่าผมเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าภาพตลาดนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับจนกระทั่งถึงจุดที่
ครับ
รัฐบาลสามารถปฏิบัติงานได้เนี่ยซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ช่วงกลางๆเดือนกันยายนเนี่ยตลาดก็น่าจะ move อยู่ในกรอบที่ไม่กว้างนักนะครับผมใช้คำว่า
อืม อืม
ขึ้นก็ไม่แรงลงก็ไม่ลงก็ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ในมูดประมาณนี้ครับ
ครับ ครับเอ่อหลายคนกังวลไหมฮะว่ามันจะมีเรื่องของการชุมนุมขึ้นมามันก็เลยทำให้ดูภาพตลาดก็ยังยังไม่ไปไหนสักเท่าไหร่ฮะ
ส่วนหนึ่งก็คงกังวลได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปตกใจล่วงหน้านะครับ โดยที่ยังไม่ได้เห็นกระแสอะไรออกมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นอะไรที่ ทำทำให้เกิดอาการแพนิคมากเกินไปนะครับ ผมคิดว่าค่อยๆมอนิเตอร์ตามสถานการณ์ดีกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็ มาประเมินผลกันนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีพัฒนาการไปทางไหนบ้างนะครับแต่ถามว่าต้องกังวลต้องต้องดูไหมนะครับก็คิดว่าต้องกังวลต้องดูนะครับก็โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็คือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่มาจากเรื่องล่าสุดนะครับกรณีคุณทักษิณหรอกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่มีการข้ามขั้วนะครับมีการยกเลิก
อืม อืม ครับ
เอ่อ เอ็ม โอ ยู กับแปดพรรคร่วมเดิมนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ระวังอยู่แล้วนะครับว่า
อ่า
move ของกลุ่มการเมืองต่างๆทั้งในและนอกสภาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังคงต้องมอนิเตอร์สถานการณ์อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราให้ไปไป panic ล่วงหน้าไกลเกินไปเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนมากเกินไปหน่อยครับ
อื
อืมครับ
มครับผมถ้าถ้าอย่างนี้พี่เทิดศักดิ์มองว่าตตลาดจังหวะนี้เป็นยังไงเพราะว่าเมื่อวานเองต่างชาติก็ขายค่อนข้างเยอะเหมือนกันดูดูแล้วปัจจัยมาภายนอกยังมีผลกับบ้านเราด้วยไหมฮะ
ครับ จริงๆผมผมยังให้ความเห็นคล้ายๆเมื่อกี้นะครับว่าลักษณะอาการขายเมื่อวานเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการปรับน้ำหนักลดน้ำหนักของ
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งผมมองว่าเป็น one time นะครับหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าทางน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ไม่เห็นแรงขายอะไรหนักๆแบบนี้หรอกนะ
ครับ
อืม
ครับแล้วตรงกันข้ามเนี่ยอาจจะเห็นแรงที่ค่อยๆซื้อกลับเข้ามาด้วยนะครับทีนี้ถ้าหากว่ามองกันในเชิงกลยุทธ์นะครับอย่างที่ผมให้ข้อมูลว่าภาพตลาดเนี่ยนะครับขึ้นก็อาจจะไม่ได้เร็วนะครับแต่ว่าลงก็ไม่มากเนี่ยนะครับจังหวะในการซื้อผมมองว่าคงไม่ได้ซื้อลักษณะไล่ราคานั่นก็แปลว่า
อืม ครับ
ครับ
ถ้าหุ้นมันเขียวอยู่เนี่ยคงคงไม่รีบไปไล่ซื้อนะครับแต่ว่าจังหวะที่คุณซื้อเนี่ยก็คือจังหวะที่มีการถอยตัวแล้วก็ถอยหลังกลับลงมาของตัวตลาดเนี่ย
อืม ย่อ อืม อ่
อ๋
จังหวะนี้
า
อ
เป็นจังหวะที่น่าสะสมหุ้นมากกว่าครับ
ครับ
แล้วหุ้นที่น่าสะสมคือว่าทีมทีมไหนอะครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
ครับก็มีอยู่สามธีมนะครับที่เราเลือกอยู่นะครับอันแรกเนี่ยก็คือธีมที่เราคิดว่าเอ่อ earning นะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะโตดีนะครับเพราะว่าเอ่อ earning ที่ออกมาครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเราคิดว่าฐานมันต่ำไปหน่อยนะครับไม่ถึงห้าแสนล้านนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองภาพน่าจะเห็นการเติบโตของกำไรเนี่ยเมื่อเทียบครึ่งปีแรกนะครับไม่น้อยกว่า
ครับ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมมองว่าหุ้นที่เติบโตไปกับกระแสตรงนี้เนี่ยยังน่าจะไปได้อยู่นะครับธีมอันที่สองเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องของตัวนโยบายภาครัฐนะครับก็แยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยคือเรื่องของตัว Digital Money นะครับที่จะแจก Digital Wallet กัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากว่าจะเดินไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องสร้าง
ครับ
Ecosystem นะครับหรือว่าสร้างการยอมรับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับซึ่งคนที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์ตามไปด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือธีมที่ไปเรื่องกับการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นสามธีมตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าก็เป็นตัวที่ที่น่าสนใจครับ
อืม
ครับตั้งสามธีมนี้มีหุ้นตัวไหนบ้างครับผมที่ว่ายัง
อืม
ครับ
แบบว่าน่าสนใจแล้วก็เก็บได้อยู่ครับ
ครับลองยกตัวอย่างอย่างธีมละตัวสองตัวแล้วกันนะครับก็คือว่าถ้ามองนะครับในธีมที่คิดว่า earning ครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวกลับได้ดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ก็มีอยู่หลายกลุ่มนะครับแต่ว่าตัวที่เราเน้นหน่อยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัว
ครับ
เอส ซี จี พี นะครับก็คิดว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวกลับของ earning เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วถ้าหากว่ามาดูในธีมนะครับของหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์นะครับจากการที่เกิดขึ้นนะครับของ Digital Wallet เนี่ยนะครับก็มีหลายตัวนะครับอย่างเช่น Origin นะครับอันนี้ก็มีการออกโทเค็นอยู่นะครับก็เพิ่งจะขายจบไปนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆนะครับเช่น
ครับ
Gulf นะครับซึ่งมีแนวทางในการที่จะทำตัว Exchange Market สำหรับตัว Digital Asset นะครับอันนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับอีกธีมหนึ่งคือเรื่องของการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวนะครับเราคิดว่าตัวที่น่าจะได้ benefit ทางตรงที่สุดครับไม่ต้องเจอการแข่งขันที่แรงนะครับแล้วได้ผลประโยชน์เต็มที่จากการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือ เอ โอ ที ครับ
อื
อืม
มครับผมเอ่อเพราะฉะนั้นถ้าดูดูจังหวะแบบนี้นี่เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่นักลงทุนหลายคนสามารถสะสมหุ้นได้แต่อาจจะต้องเลือกนิดนึงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับก็คือสภาพตลาดแบบนี้ผมมองว่าไม่ไล่ราคานะครับถ้าจะซื้อก็คือซื้อช่วงตลาดนี้ที่มีการปรับตัวหรือว่าย่อตัวลงมาแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับถ้าสัปดาห์หน้าเอ่อรายชื่อครม.ชุดใหม่โปรดเกล้าลงมาพี่เทิดศักดิ์มองตลาดยังไงบ้างฮะ
ครับผมคิดว่าก็คงไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์หรอกครับเพราะว่ามันก็เป็นตามกระบวนการตามกรอบเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดที่รัฐบาลจะเริ่มทำงานได้เนี่ยก็คือการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะถูกกำหนดแถวๆวันที่แปดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอจบวันที่แปดนะครับการประชุมครม.ถ้าเป็นวันอังคารเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นวันที่สิบสองกันยายนนะครับณจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่น่าโฟกัสมากกว่านะครับแต่ว่าจุดในการนำขึ้นทูลเกล้านะครับจุดในการที่โปรดเกล้าลงมาจุดที่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณหรือว่าแถลงนโยบายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น
อืม ครับ อืม
process ที่เดินตามปกตินะครับแต่ว่า action ที่จริงที่จะเห็นเนี่ยนะครับก็มีการพูดกันถึงหลายครั้งนะครับว่าโอเคประชุม
ครับอ่า
อ่า
ครม.นัดบ้างนะครับซึ่งอันนั้นผมมองว่าน่าสนใจมากกว่าครับ
ครับเอ่อพี่เทิดศักดิ์มองว่าตลาดสัปดาห์หน้ายังเป็น
อ๋อ
sideway up อยู่ไหมครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามองกรอบเนี่ยนะครับอาจต้องมองแนวต้านประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแนวรับเนี่ยอาจจะทิ้งไว้นิดนึงนะครับประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพันหกยังไม่น่าจะถึงถูกไหมฮะ
อืม
ครับผมครับ
อืมนะครับเบื้องต้นเมื่อกี้พี่เทิดศักดิ์ก็ให้ให้ในมุมมองประเด็นเรื่องของธีมต่างๆนะ
อืม ครับ หุ้น ธีมสามธีม ครับ
เงินดิจิตอล
อ่ะถ้าเงินดิจิตอลนะครับผมออริ
อ๋อ
แล้วก็ กัฟนะครับผมก็คืออยู่ในนโยบายภาครัฐแล้วก็ธีม
ครับ อ่า
Earning ก็คือ เอส ซี จี พี นะครับท่องเที่ยวก็
อ่า
เอ โอ ที ครับพี่เอก
โอ้ เอ โอ ที นะครับอ่ะเดี๋ยวถามพี่เทิดศักดิ์กันต่อนะครับพี่เทิดศักดิ์ครับ
อ่า
โอเคครับกลับมาแล้วครับ
ค่ะ
กลุ่มแบงก์ยังน่าสนใจไหมครับเห็นวันนี้หลายตัวก็ย่อลงมาค่อนข้างเยอะครับ
ไป
ครับจริงๆกลุ่มแบงก์ก็ยังเป็นกลุ่มที่ผมชอบอยู่นะนะครับแล้วก็ วิธีการเลือกซื้อเนี่ยนะครับก็คงต้องพยายามเลือกซื้อตัวที่มัน laggard มากที่สุดนั่นแหละ
ครับ
อืมครับ
นะครับก็จะเห็นว่ามันก็มีตัวที่เป็น choice นะนะครับก็จะเป็นตัว เอส ซี บี นะครับหรือว่าตัว
อืม
K-Bank นะครับซึ่งผมมองว่า พวกนี้นะครับยังเป็นอะไรที่มี upside เปิดแล้วก็ราคาเนี่ยถ้าไปเทียบกับแบงก์อื่นนะครับก็จะเป็นตัว แบงก์กรุงเทพหรือว่า เค ที บี เนี่ยพวกนี้ยังขึ้นช้ากว่านะครับก็สรุปคือแบงก์เนี่ยผมมองว่ายังน่าสนใจเพียงแต่ว่าต้อง
อืม
selective นะครับในหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยยังมี upside ที่เปิดกว้างอยู่ครับ